สวัสดีครับ มื้อนี้กินดีสี้แซ่บนะครับ กินดีสี้แซ่บ มื้อนี้นะครับ กินดีสี้แซ่บนะครับ ลวกจิ้มนะครับ ผมไส้ตันนะครับไส้อ่อน คอหมูย่างนะครับ นี่เลยขาดไม่ได้เลยนะครับซอยจุผมนะครับวันนี้ ซอยจุนะครับ เนี่ยเน้นๆเลยนะครับ น้ำพริกผักพร้อมนะครับ ถึงแม้ต้องกาดพระไว้จอดมือตาย กันข้าวก่อน กันข้าวแล้วกันนะครับ มาเด้อครับมาเด้อ นี่เลยนะครับ อ้าว นี่เลยนะครับ เป็นเกียรติคักที่อ้ายฮักกันสุดหัวใจ ว้าย แบบ อืม คอหมูย่างดับไงไม่ไหว หนัง กึดกึดกึดแซ่บนะครับกินดีสี้แซ่บ อืม กินแล้วอย่าลืมซี่เด้อกินดีสี้แซ่บครับ